รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดีๆนะคะ ที่เต็มไปด้วยสาระและคุณภาพเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สิบโมงเช้าแบบนี้กับรายการ Health Society
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้นค่ะ
ค่ะ
และในวันนี้จ๊ะจ๋ามี
เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับที่ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันมีประโยชน์มาก
ค่ะ
นั่นก็คือการเซลฟี่ค่ะ
ฮะถ่ายรูปตัวเองเนี่ยนะ
เซลฟี่ถ่ายรูปตัวเองเนี่ยแหละค่ะ มีประโยชน์กับรูปร่างของเรามากๆเลยค่ะพี่นกคะ
อืม ยังไงอะจ๊ะ
ไปชมกันได้เลยนะคะในช่วง Healthy Recheck ค่ะ
ช่วง Healthy Recheck กรุณาเช็คก่อนแชร์
พี่นกค่ะเรามาเซลฟี่กันค่ะ เย้ โอ้ยแต่มันยังไม่เห็นหุ่นเลยค่ะ ปกติการเซลฟี่เนี่ย
ค่ะ
นอกจากเซลฟี่หน้าแล้วใช่ไหมคะพี่นก
อือหือ
ก็มีเซลฟี่กับกระจกในลงในลิฟต์อะไรเงี้ยค่ะทำแบบนี้
คือเห็นรูปร่างทั้งตัวเลยค่ะ
เห็นทั้งตัวค่ะซึ่งการเซลฟี่แบบนี้มีประโยชน์กับเรามากโดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผลการวิจัยนะคะจากประเทศโคลัมเบียค่ะ บอกว่าเอาคน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
ค่ะ
นะคะที่อยู่ในคอร์สลดน้ำหนัก ควบคุมอาหารออกกำลังกายอะไรตามปกติเลยนะคะ
อือหือ
เอาคนกลุ่มนี้เนี่ยมาเซลฟี่ตัวเอง
อ้อ
ผ่านกระจกสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะ
ผ่านไปสี่เดือนนะคะ พบว่าคนกลุ่มนี้ที่มีการเซลฟี่ตัวเองเนี่ยมีการลดน้ำหนักได้มากกว่าคนที่ไม่ได้เซลฟี่มากถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นักวิจัยค่ะก็เลยสันนิษฐานกันว่าคนที่เซลฟี่ตัวเองนะคะ เป็นการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของรูปร่าง เห็นว่ารูปร่างของเราเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะคะ
ค่ะ
รวมถึงทำให้มีแรงผลักดันในการจะลดความอ้วนต่อไป
อือหือ
ไม่เท่านั้นยังเป็นการเตือนสติให้เรารู้จักออกกำลังกาย แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราเห็นใครกำลังเซลฟี่ตัวเองอยู่ในกระจกในลิฟต์ไม่ต้องไปขำนะคะ เขาอาจจะกำลังดูแลรูปร่างอยู่ก็ได้ค่ะ
อืมค่ะสำหรับพี่นกนะ มีเรื่องที่คนโสดโปรดรู้และระมัดระวังค่ะ
เฮ้ยอะไรอะคะ
อ๋อในเรื่องของการมีสัมพันธ์นะ การแต่งงานกับไม่แต่งงานเนี่ย
ค่ะ
มันส่งผลกับคุณภาพชีวิตโรคภัยไข้เจ็บด้วย
อู้ ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่นก
อือหือข้อดีของการเป็นโสดนั้นก็มีอยู่มากมายเป็นอิสระนะคะ ไม่ต้องมาระมัดระวังหรือว่าดูแลใครมากมายแค่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง
จริง ไม่ต้องคอยโทรรายงานใครไม่ต้องแต่งตัวให้มิดชิดเพื่อใคร
อือหือ
ไม่ได้ชีวิตจริงของเจ้าจ๋านะคะเนี่ย
โอ้ค่ะ แต่ว่าการเป็นโสดเนี่ยก็มีข้อเสียเปรียบในเรื่องของสุขภาพบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมะเร็งเต้านมแล้วก็ มะเร็งที่รังไข่ค่ะ เพราะว่ามะเร็งสองมะเร็งเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับระดับฮอร์โมนในร่างกายผู้หญิงซึ่งเฉือนกันตอนที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยถ้ามีครอบครัวแล้วก็ตั้งครรภ์ใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ช่วงเวลาที่ตั้งครรภ์นี่แหละฮอร์โมนเพศมันจะไม่ได้รับการกระตุ้น คือได้มีช่วงพัก
ค่ะ อืม พักถึงเก้า
อืม
เดือน
ใช่
นะคะ
เนื่องจากในช่วงเวลาที่ตั้งครรภ์จะเป็นช่วงที่ร่างกายหรือเต้านมไม่ถูกกระตุ้นจากฮอร์โมนเพศ ที่อาจจะทำให้เซลล์แบ่งตัวเป็นมะเร็ง และเป็นการให้รังไข่ได้พักจากการทำงานรวมถึงช่วงที่ให้นมบุตรด้วย ที่ไม่มีฮอร์โมนสำหรับการตกไข่และการมีประจำเดือน ที่ทำให้เชื่อว่าเป็นการกระตุ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเซลล์มะเร็งได้ แต่ทั้งนี้มีปัจจัยเสี่ยงอื่นที่ทำให้เกิดขึ้นได้เช่นกัน ก็คือการรับประทานอาหารที่ไขมันสูงนะคะ ออกกำลังกายน้อย แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ ฉะนั้นในช่วงที่ตัวเองเป็นโสดอยู่ควรจะหันมาสนใจสุขภาพ แล้วก็ดูแลร่างกายของตัวเองให้เต็มที่อ่าทีนี้ความเสี่ยงที่สองค่ะคุณผู้ชม ก็คือเสี่ยงที่จะเป็นโรคช็อกโกแลตซีสต์ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยผู้หญิงก็จะไม่มีโอกาสในในการตั้งครรภ์สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ยประจำเดือนเขาก็จะหยุดไปเลยตลอด
อืม ค่ะ
เก้า เดือนทำให้ไม่มีเลือดไปเลี้ยงไอ้ช็อกโกแลตซีสต์เนี่ย
ค่ะ
แล้วช็อกโกแลตซีสต์ที่อาจจะเกิดเนี่ยมันก็จะฝ่อแล้วก็ตายไปในที่สุด
ค่ะ อืม
นอกจากนี้คนโสดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีการศึกษาวิจัยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาว่าผู้ชายที่แต่งงานเนี่ยเขามีการลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจลงไปเยอะเลยนะ
อืม ค่ะ ยังไงคะพี่นก
อืมเนื่องจากคนมีคู่หรือได้ใช้ชีวิตคู่มีโอกาสสร้างสัมพันธ์อันดีต่อกัน มีโอกาสแสดงความรักซึ่งกันและกันมากกว่าคนเป็นโสด ซึ่งจุดนี้จะทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนแห่งความสุข ช่วยกำจัดความตึงเครียด ความวิตกกังวล ลดความดันโลหิต และรักษาระดับการเต้นของหัวใจให้อยู่ในจุดสมดุล ดังนั้นจึงเสี่ยงต่อโรคหัวใจน้อยลงไปนั่นเอง ทว่าหากแต่งงานกันไปแล้วชีวิตคู่ไม่ราบรื่นทะเลาะกันทุกวันเลย อันนี้อาจจะมีความเครียดนะคะ
โอ้
มากกว่าการอยู่เป็นคนโสดค่ะ โรคที่เสี่ยงโรคถัดไปก็คือโรคอัลไซเมอร์ค่ะเพราะว่าคนโสดเนี่ยเขาก็จะอยู่คนเดียวไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครใช่ไหม
อืม อื ม
แล้วโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับสมองโดยตรง คือถ้าเรามีคู่ก็จะมีโอกาสปฏิสัมพันธ์
ค่ะ
มีโอกาสคิดตลอดเวลา
ค่ะ มีโอกาสไปเช็คว่ามันไปไหนวันนี้ ไปประชุมจริงหรือเปล่า
<laughs>
อะไรอย่างนี้เกี่ยวข้องไหมคะ
ก็น่าจะมีส่วนด้วยค่ะ
<laughs>
และโรคที่มีความเสี่ยงนะคะสำหรับคนโสดโรคสุดท้ายเลยก็คือโรคซึมเศร้า
อ๋อ อันนี้จริงค่ะ
อ่าสำหรับคนที่เป็นโสดแล้วแฮปปี้มีความสุขพอใจสุดๆ อันนี้เราไม่ยุ่งด้วยนะเพราะว่าเขาก็ชีวิตดีแล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้คนที่อยู่โสดคนเดียวแล้วเหงาแล้วก็แบบว่าชีวิตไม่มีความสุขเลยเนี่ย
คนเดียว
อันนี้เขาก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าสถานะคุณจะเป็นยังไง นกว่าต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะ ตลอดเวลานะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะได้มีความพร้อมที่จะใช้ชีวิตเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะโสดเนี่ยก็ขอให้โสดอย่างมีคุณค่า
ค่ะ
ถ้ามีคู่ก็ขอให้มีดูแลรักษาคู่ของตัวเองให้ดีที่สุด แบบนี้โอเคทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะ อาจจะเบาสักหน่อย แต่เราเช็คแล้วแชร์ได้เลย
แชร์ได้เลย
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น ช่วง Anti Aging ชีวิตชะลอวัย และในวันนี้นะคะ ช่วง Anti Aging เรายังคงอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเอกราชบำรุงพืชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณโอ๊ค
ค่ะ เราคุย Anti Aging กันมาหลายตอนแล้วนะคะ ว่าด้วยเรื่องสำคัญสำคัญมากมาย แต่เรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเราต้องถามอาจารย์ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์เป็นตัวอย่างต้นแบบเลยในเรื่องของการมีผิวพรรณที่สดใสนะคะแล้วก็สาวๆหลายคนนะคะ
ครับผม
นกเชื่อว่าทุกๆคนเลยแหละก็อยากเป็นเจ้าของผิวที่สดใส เราทานอะไรกันดีคะ
ใช่ครับก่อนที่เราจะรู้นะครับว่าโภชนาการสำหรับผิวพรรณเนี่ยเราจะกินอะไรเพื่อสุขภาพผิวนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเราควรจะเลี่ยงอะไรไม่ให้ผิวเราเนี่ยแก่เร็วใช่ไหมครับไม่ให้เราเกิดปัญหาโอ้โหสารพัดปัญหาผิวนะครับอันแรกสุดเลยนะครับคือข้าวขาวแป้งน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ อืม
แน่นอนอันนี้เป็นศัตรูร้ายทำลายความอ่อนเยาว์ของผิวพรรณของเรานะครับ
ค่ะ
ข้าวขาวเนี่ยหรือแป้งและน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
มีการศึกษาวิจัยนะครับว่าเรารับประทานเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณห้าสิบกรัมนะครับกินข้าวเพิ่มขึ้นสองทัพพีกว่าๆบางทีกินแล้วติดลมไหมครับน้องเติมข้าวหน่อยใช่ไหมครับไปทานร้านอาหารริ้วรอยแห่งวัยเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึงสูงสุดถึง
ค่ะ ค่ะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ กินข้าวเพิ่มขึ้นข้าวขาว
ค่ะ ขาวขาว
น้ำตาลเพิ่มขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับน้ำตาลที่เรากินไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะไปทำปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าไกลเคชันปฏิกิริยาไกลเคชันจะทำให้เกิดสารเร่งแก่ขึ้นในร่างกายของเรา
ค่ะ อ๋อค่ะ
สารเร่งแก่ก็ทำให้คอลลาเจนเราเนี่ยมันกระเด้งกระดอนออกไปนะครับก็ทำให้เราแก่เราเหี่ยวขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วน้ำตาลนะครับข้าวขาวพยายามลดละเลี่ยงนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ไขมันทรานส์ที่เราเคยคุยกันไว้ใช่ไหมครับจากเทปตอนก่อนๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่ามันส่งผลเสียทำให้เกิดโรคหัวใจไขมันทรานส์นะครับกินเข้าไปเยอะๆก็ทำให้เหี่ยวง่ายเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าทุกเซลล์ของร่างกายของเรามีไขมันเป็นองค์ประกอบใช่ไหมครับที่ผนังเซลล์หรือเราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
cell membrane นะครับงั้นแล้วไอ้เจ้าผนังเซลล์เนี่ยถ้ามันมีไขมันทรานส์ไขมันร้ายเข้าไปอยู่เนี่ยการดูดซึมสารอาหารต่างๆก็ดูดซึมได้ไม่ดีส่งผ่านสารอาหารต่างๆก็ส่งผ่านได้ไม่ดีนะครับก็ทำให้วิตามินหรือสารอาหารต่างๆที่จะไปเลี้ยงเซลล์ผิวก็ได้ไม่ดีก็ทำให้ผิวคุณผู้ชมเนี่ยเหี่ยวง่ายแก่เร็วนะครับฉะนั้นเราก็พยายามหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ทั้งหลายแหล่นะครับเบเกอรี่เบเกอรี่ทั้งหลายแหล่สารพัดนะครับน้ำตรงน้ำตาลหวานจัดนี่อาหารที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณของเรานะครับถ้าเราไล่ตามหมวดหมู่ของคาร์โบไฮเดรตนะครับอันแรกสุดเลยนะครับข้าวที่เราแนะนำนะครับคือข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับคุณผู้ชม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ข้าวสีม่วงนั่นนะคะ
นะ ถูกต้องสีม่วงแดงที่มีแอนโทไซยานินอยู่สูงนะครับเหมือนที่เราพบในพวกสารสกัดจากเปลือกสนเมล็ดองุ่นนะแล้วนอกจากเป็น
ค่ะ
supplement แล้วในรูปของอาหารฟังก์ชันก็คืออาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยเราสามารถที่จะได้คุณประโยชน์จากแอนโทไซยานินมาบำรุงผิวพรรณของเราได้ด้วยนะครับน้ำมันก็พวกน้ำมันรำข้าวนะครับที่มีประโยชน์นะครับอันนี้ก็ต่อสุขภาพผิวเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
โปรตีนนะครับเราเน้นปลานะครับก็เช่นเดียวกันเลี่ยงเนื้อแดงเนาะเน้นปลานะครับไข่ขาวอย่างนี้นะครับผักผลไม้นะครับก็กินผักผลไม้ที่มีแคโรทีนอยด์สูงอันนี้แคโรทีนอยด์นี่ต้านความชราทางด้านผิวพรรณได้ดีเลย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เหมือนปกป้องผิวเวลาที่เราเจอรังสียูวี
ถูกต้องเปรียบเสมือนกันแดดแบบกินครับคุณผู้ชม
ใช่ไหมคะ อืม ทั้งกินและทา
อ่าปกติเราทากันแดดอยู่แล้วเรากินกันแดดแบบกินก็คือพวกตระกูลตระกูลแคโรทีนอยด์นะครับตระกูลแคโรทีนอยด์เนี่ยแบ่งออกเป็นหลายหมวดหมู่นะครับหลักๆเลยก็คือเบต้าแคโรทีนพบมากในไหนครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะพวก พวกผักสีเหลืองส้มฟักทองบัตเตอร์นัทนะคะ
ใช่ครับผม ครับผมแครอท
แล้วก็มีอะไรกันแครอทค่ะ ค่ะ
สำหรับบำรุงสุขภาพผิวพรรณนะครับป้องกันแดดไปในตัวนะครับอันนี้ก็มีการศึกษาวิจัยว่าช่วยป้องกันรังสี
ค่ะ
ยู วี เอ ยู วี บี ทำให้เกิด photoaging การแก่ชราจากผิวพรรณได้นะครับอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นทีเด็ดของการชะลอความชราทางด้านผิวพรรณเลยนะครับก็เป็นอาหารต้านแดดได้ดีก็คือไลโคปีนเจ้าไลโคปีนพบมากในพืชผักผลไม้ที่มีสี
อืม แดงมะเขือเทศแตงโมฟักข้าว
แดงถูกต้องมะเขือเทศแตงโมฟักข้าวถูกต้องครับสามสิ่งนี้ครับที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณของเรานะครับแตงโมโตแมงนี่ปริมาณที่ออกฤทธิ์ได้ดีนะครับวันหนึ่งไม่เยอะเลยครับหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนของนักโภชนาการประมาณสองร้อยแปดสิบกรัมบางทีคุณผู้ชม
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันขนาดไหนประมาณแตงโมหนึ่งเสี้ยวที่เราไปซื้อสิบห้าบาทยี่สิบบาทประมาณสิบถึงสิบห้าชิ้นคำที่เรากินจะได้ไลโคปีนสูงถึงสิบห้ามิลลิกรัม
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วช่วยบำรุงผิวพรรณได้ดีอีกด้วยนะครับฟักข้าวก็มีปริมาณไลโคปีนสูงนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมะเขือเทศมะเขือเทศก็ประมาณสัก สามสี่ ผลนะครับเรามาผัดเปรี้ยวหวานก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ในส้มตำเอยอะไรเอยรับประทานเล่นก็ได้ใช่ไหมครับมะเขือเทศลูกเล็กนะครับอันนี้มีประโยชน์ต่อผิวพรรณช่วยป้องกันความชราทางด้านผิวพรรณได้ดีอย่างยิ่งครับผม
ค่ะ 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 แล้วถ้าเกิดสมมติเป็นมะเขือเทศหรืออาหารที่เราสามารถไปผ่านความร้อนได้ไลโคปีนก็จะ
ครับ สูงยิ่งขึ้นเราก็จะได้ดูดซึมไลโคปีนได้ดียิ่งขึ้นครับ
สูงยิ่งขึ้นเพราะว่าดูดซึมได้ง่าย ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ วันนี้ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะ ในเรื่องของการรับประทานอาหารให้ผิวสวย ต้องขอขอบคุณอาจารย์เอกราชเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ครับยินดีครับผม
ค่ะ แล้วในวันนี้ค่ะ แน่นอนเลย นกก็อยากที่จะ แจกหนังสือของอาจารย์แหละ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย โภชนาการชะลอวัย แล้วคำถามในวันนี้ง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชม เคล็ดลับในการรับประทานอาหารให้ผิวสวย มีอะไรบ้าง บอกมาแค่สามข้อ เมื่อกี้อาจารย์บอกไปตั้งหกข้อนะคะ ส่งคำตอบของคุณมาที่ Facebook ของเรา Living in Shape ที วี ค่ะ ใครตอบได้ถูก ชัดถ้อยชัดคำ ให้รายละเอียดได้เยอะที่สุด รับไปเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้ ช่วง Healthy Recipe กินเป็นสวยเป๊ะ แหมเมื่อสักครู่คุยกับอาจารย์เอกราชนะคะ ก็อยากจะได้เมนูอะไรเด็ดๆน่ะ ที่จะช่วยดูแลสุขภาพวันนี้เชฟขวัญเตรียมเมนูอะไรมา
เมนูมะเขือเทศอบไข่ค่ะพี่นก
ค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างเอ่ย
นี่ค่ะ หลักๆเลยก็มีมะเขือเทศนะคะ ต้องใช้ลูกใหญ่นิดนึงค่ะวันนี้
ค่ะ
ชีสค่ะ
อือฮึ
สำหรับอบแล้วก็มีไข่ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะทานกับสลัดส้มวันนี้เรามีส้มซันควิกนะคะเกรปฟรุตค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ baby spinach ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มคาร์โบไฮเดรตด้วยขนมปังกระเทียมค่ะพี่นก
อืม
เริ่มต้นด้วยการทำ มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวตัวน้ำส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบใส่เล็กน้อยเพื่อทำน้ำสลัดนะคะ มะเขือเทศเราน่าจะได้แล้วค่ะพี่นก
ค่ะ มะเขือเทศอบเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่นก โอเค เราก็จะมาทำเนยเพื่อจะทาขนมปังกระเทียมกันค่ะ
ค่ะ
พริกไทยเม็ดค่ะบด ค่ะ ต่อด้วยการทำสลัด baby spinach กับส้มนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูมะเขือเทศอบไข่เมนูช่วยชะลอวัย
แล้วก็ถ้าใครไม่มีเวลานะคะ สั่งได้เลยค่ะที่ Healthy Tasty Delivery ค่ะ
เวลาที่มีงานประชุมแสนจะเร่งรีบอย่างนี้นะคะ มื้อมังสวิรัติของนกไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยากจะทานข้าวกล้องหอมมะลิผสมคีนัวค่ะ เพียงแค่นำทั้งซองเนี้ยนะคะ อุ่นลงไปในน้ำร้อนแบบเดือดๆเลยนะคะ เทคโนโลยีการถนอมอาหารแบบรีทอร์ตเนี่ยมันก็สะดวกง่ายแบบนี้เลยนะคะ คงคุณค่าอาหารทั้งหมดเลย เพียงเท่านี้ก็อิ่มอร่อยได้อีกหนึ่งมื้อมังสวิรัติแล้วล่ะค่ะข้าวกล้องหอมมะลิผสมคีนัวและผัดเห็ดรวมผสมแปะก๊วยค่ะ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น ช่วง Healthy in Style สุขภาพดีชีวิตดีดี บี เอส ซี Smoothie Mat และในวันนี้นกก็มีช่วงใหม่ของรายการมาแนะนำคุณผู้ชมค่ะ The Better You การสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต วันนี้นกมีนัดกับพี่สาวคนเก่งนะคะ ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการให้คำแนะนำในเรื่องนี้โดยตรงเลย แล้ววันนี้เราก็นัดพบกันที่ร้าน Hamlet ค่ะ อยู่อารีซอยสาม บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ เหมือนอยู่ในสวนเลย พร้อมไปไขข้อข้องใจในคำถามที่คุณอยากรู้กันหรือยัง ตามนกมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับในช่วงพิเศษของรายการเราวันนี้นะคะ คือช่วง The Better You ซึ่งพี่ปูค่ะจะมาเป็นกูรูสาวสวยเลย
ค่ะ
แนะนำนะคะถึงวิธีการสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต แล้วเราก็จะมีคำถามมากมายเลยค่ะ จากแฟนคลับของพี่ปูก็ตาม หรือว่าคุณผู้ชมรายการก็ตาม ที่อยากจะถามว่าเนี่ยชีวิตมาถึงจุดอย่างนี้แล้วอ่ะบางทีมันแบบมันนึกไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงต่อเนาะ
ค่ะ ใช่จะจะอยากทำยังไงให้เป็น Better You หรือว่าเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีกว่าได้
ค่ะ
นะคะ
แล้ววันนี้ค่ะคำถามแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีว่าอะไรเอ่ย
คำถามแรกคือ เอ่อ น้องบางคนเนี่ยบอกว่า หนูพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง เพราะว่าบางทีก็เบื่อชีวิตตัวเอง แต่ทุกครั้งที่เริ่มต้นก็ล้มเหลวทุกครั้ง
ค่ะ อืม
นะคะ จะต้องทำยังไงดี คำตอบของพี่นะคะก็คือ หลายคนเนี่ยล้มเหลวหรือล้มเลิก เพราะว่าบางทีเราใน ใน step ของการที่จะไปที่ไหน มันก็จะมีเหมือนบันไดอะค่ะ ขึ้น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อย ๆ บางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มขั้นที่ หนึ่ง แต่อยากจะไปถึงขั้น ยี่สิบ แล้วรู้สึกว่าคนอื่นที่อยู่ขั้น ยี่สิบ เนี่ย ทำไมเขาถึงทำได้ แล้วทำไมเราทำไม่ได้ พอประมาณสักขั้นที่ สอง ขั้นที่ สาม ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันหมดพลัง มัน มันไปไม่ถึงไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้เปรียบเทียบกับเราว่าวันนี้เราดีกว่าเมื่อวาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังหรือถ้าเก่งกว่านั้น
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติสิ่งที่เราตั้งไว้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน สามสิบ วันก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อือฮึ
นะคะ แล้วถ้าเกิด สาม เดือนก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลองคิดดูนะคะว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ นั่นแหละค่ะ ใจเย็นๆ ค่อยๆทำ ทุกอย่างคือวินัย ทุกอย่างคือการฝึกฝน แล้วก็ถ้าเราไม่ล้มเลิกซะก่อน เราจะไปถึงจุดนั้นได้เลยค่ะ แล้วถ้ามากกว่านั้นมันจะมีด้วยนะคะ
ค่ะ
มันมี Smart Way ก็คือ เอ่อ เขาเรียกเจาะจงตรงจุด บางทีเราไม่เจาะจงว่าเราจะทำอะไร เหมือนกับถ้าเราจะลดความอ้วนนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่เจาะจงว่าเราจะลดกี่กิโล ในความคิดของเราเนี่ยแค่เราเราลดไปแค่สามร้อยขีดเนี่ยสามร้อยกรัมเนี่ยสมองเราคิดว่าเราลดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะหยุดทำ
ค่ะ
นะคะแล้วตรงจุดหมายความว่ายังไงเราจะใช้วิธีแบบไหนในการที่จะทำอย่างบางคนอยากลดความอ้วนด้วยใช้วิธีว่ายน้ำแต่ว่ายน้ำไม่เป็นอะไรแบบนี้ค่ะนะคะคือจะมันจะมันจะมีขั้นตอนของมันซึ่งในขั้นตอนก็จะมีอยู่ในหนังสือด้วยค่ะ
อืม ค่ะโอ้โหวันนี้ได้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะคะในการที่จะ
นะคะ ค่ะ
be better you
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ปูมากๆเลยนะคะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
อยากแต่งหน้าสวยดูมีสุขภาพผิวที่ดี วันนี้พี่เคมีสไตล์ Berry Beauty ค่ะ รองพื้นผิวหน้าให้ผิวดูเรียบสวยด้วย Orchid High Cover Fine Foundation ค่ะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ปัด light เบาๆเท่านั้นค่ะ ด้วยแป้ง บี เอส ซี Orchid Powder Foundation ค่ะ ส่วนสีตาพี่เคก็เลือกใช้เป็นโทนสีชมพูอ่อนๆ ทาทั่วเปลือกตาเลยค่ะ แล้วก็ใช้สีไฮไลท์ประกายเงินนี้ช่วงบริเวณโหนกคิ้ว แล้วก็ช่วงบริเวณหัวตาค่ะ เราจะเน้นเส้นอายไลเนอร์หนาและก็ดูยาวค่ะ ปัดขนตาให้ดูหนาและก็ดูยาวเรียงเส้นค่ะ ส่วนเล็บคิ้วก็ปัดเซตขึ้น เขียนคิ้วเป็นแนวธรรมชาติค่ะ บำรุงริมฝีปากให้นุ่มชุ่มชื่นด้วยลิปกลอสนะคะ แล้วก็ใช้สีแดงเบอร์รี่นี้นะคะ แตะตรงช่วงกึ่งกลางทั้งปากบนและก็ปากล่างค่ะ เห็นไหมล่ะคะ Berry Beauty ทำให้คุณสุขภาพดีหน้าดูเด็กลงด้วยค่ะ
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการมีสุขภาพดีแบบเข้าเส้น เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกรุงเทพ ผลิตภัณฑ์ไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์ไวโซย่า ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ สถาบันนวัตกรรมสุขภาพผิวพรรณความงาม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ แฮมเล็ต อารีสาม และขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก ดี วี เอฟ Adolfo Dominguez สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health